คุณผู้ชมคะพี่แจ็คจ้าหลายคนเนี่ยเขาถือกันนะว่าวันที่เก้า
ค่ะ อืม
เก้า มกราคมเป็นก้าวแรกของปีใช่ไหมวันนี้แหละวันดีคุณผู้ชม
ค่ะ ก้าวหน้า อืม
ตามความเชื่อนะชีวิตจะดีถ้าไหว้พระขอพรในวันนี้เช่นเดียวกับสายมูตัวแม่ธัญญ่าอาสยามค่ะเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะบวงสรวงชุดใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอพรองค์พระพิฆเนศค่ะ
โอ
คุณแม่คุณแม่สวยมาก
้ อุ๊ยองค์พระสวยมากด้วย
เออองค์พระก็สวยมากด้วย
ยกมือไหว้เลยอะ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศโอ้โหดูเอาเลยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
ขนลุกมากแสงแดดมันกำลังแบบว่าสลัวสลัวมัวมัวแบบเนี้ยอืมมีทั้งพราหมณ์ค่ะที่มาทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ให้นะคะซึ่งนอกจากทำพิธีบวงสรวงขอพรกับองค์พระพิฆเนศแล้วที่เธอนับถือนะก็ยังถือโอกาสมาร้องเพลงถวายเสียงด้วย
เออ ค่ะ อืม อืม
เพลงใหม่ของเธอค่ะประสิทธิเมพิฆเนศวร
ค่ะ
เรียกว่าร้องกันสดๆให้องค์ท่านเนี่ยฟังเลยเพลงนี้เธอตั้งใจทำขึ้นมานะอยากจะร้องถวายให้กับองค์พระพิฆเนศปางมหาราชาที่ตัวเองเนี่ยนับถือมากๆเลยเมาส์นิดหนึ่งจุดเริ่มต้นลูกสาวพญานาคเนี่ยเกิดที่วัดนี้นะเออ
อ๋ อ
และไหนๆค่ะวันดีเนี่ยแบบนี้นะธัญญาค่ะก็ไม่ทำให้นักเสี่ยงโชครวมถึงเราสองคนผิดหวังด้วย
ค่ะหัวเราะอึกอักเลย
ทำการจุดธูปขอโชคมาลาภมาฝากแฟนๆด้วยคุณผู้ชมไปซูมตัวเลขกัน
ค่ะ อา ปักแล้ว
เก้า สาม หกเป็นไงเก้า สาม หก สาม หก สาม แปดอยู่นั่นนะวันนี้นะเออ
ที่ที่นึก ๆ กำลังแบบว่ามีสถิติในใจเราหรือเปล่าอยู่นะอืมเก้าสามหก
เอาหรอ
ค่ะคุณผู้ชมจัดไปเลย
อ่ะรอดูแล้วกันนะคะแล้วก็หลังจากที่บวงสรวงเสร็จค่ะน้องธัญญาเนี่ยก็ได้เปิดใจถึงดราม่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตคนนึง
ค่ะ อืม เออ
คนเดียวเท่านั้นนะเข้ามาคอมเมนต์ถึงน้องธัญญาว่าเห็นนับถือทุกเทพเลยทั้งพญานาคทั้งพระพิฆเนศและไหนจะเดินสายรำบวงสรวงอีกเล่นแบบเนี้ยเอ้ยแบบเนี้ยเล่นของแน่นอนเออ
เออ อา ทำมั่ว ๆ แบบนี้เดี๋ยวของมันจะเข้า เดี๋ยวจะเป็นบ้าก่อนรวย โอ
เขาบอกเลยว่าเตือนด้วยความหวังดีเออ
้ เดี๋ยวนะ
คุณผู้ชม
ธัญญ่าคอมเมนต์ตอบกลับก็คือแรงเหมือนกันนะ
นิดนึงนะคะอันนี้ที่ฉันอ่านตามที่น้องธัญญาตอบกลับเลยนะคะ
เออ ๆ ค่ะ
ธัญญาไม่ปล่อยผ่านค่ะตอบกลับทันทีหวังดีเท่ากับ
เท่ากับ
เสือก
อ๋อ เผือกอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออทานเผือกกันไปนะคะ
อนั่นแหละคุณผู้ชม นะนี่
โอ้โฮแรงมาก
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะคะที่น้องบอกกับพี่ๆนักข่าวเออ
ขออนุญาตเนาะขออนุญาตใช้คำนี้ เออ
คุณผู้ชมจริงๆแล้วเรื่องมูเนี่ยเธอไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ
อืม
ทำไปเพราะความสบายใจค่ะจะไหว้องค์ไหนเทพไหนก็ได้ส่วนใครที่ว่าเธอเล่นของยืนยันเอาเธอไม่ได้เล่นนะแล้วก็ไม่ได้เป็นบ้าด้วยค่ะ
ก็เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำบวงสรวงหรือมูต่างๆไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลยแล้วก็เป็นความเชื่อของเราเราทำแล้วเราได้เรามีที่พึ่งทางใจ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเราใช่เราไม่บ้าแน่นอนเพราะว่าทุกคนบอกว่าอุ้ยทำไมไหว้พญานาคอยู่ดีมาไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศจริงๆองค์พ่อพระพิฆเนศอ่ะเป็นเหมือนแบบว่า
อืม เออ อา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศิลปินส่วนใหญ่บูชาอยู่แล้วใช่ก็คือเอ่อส่วนองค์ปู่พญานาคเราก็ศรัทธาเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดมันก็เหมือนเรามีผู้ใหญ่หลายคนที่เราเคารพนับถือหนูไม่ได้แบบหนูไม่ได้แบบเป็นของดำของอะไรอ่ะเออใครๆก็ไหว้กันใช่ค่ะองค์พ่อก็เป็นเป็นเทพอยู่แล้วองค์ปู่พญานาคก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่ารักษาแบบว่าช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยก็มีตำนานมีอะไรกัน
เออ เออไม่ใช่คุณไสยอืม อืม อืม อืม
ก็คือเรามีที่มาที่ไปแล้วก็มูอย่างมีสติแล้วก็ไม่ได้ไปแบบมั่วซั่วสิ่งที่เขาพูดก็แรงแต่หนูก็ตอบกลับแรงเหมือนกันหนูก็เลยเจ้าเจ้ากันได้ไม่เป็นไร
เออ ก็แรงมาแรงกลับคุณพี่งี้
<laughs> ใช่ค่ะ
คิดในเออ
เอ อ ก็ยอมรับว่าหนูก็ตอบกลับแรงเหมือนกัน
อะ ว่ามาหนูก็ว่ากลับอะพี่เออ
เออ เขาบอกเขาไม่ได้ไหว้ของดำ
อะไรอย่างนั้น เออ เรื่องไม่
ไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แหมเธอก็มองแหมแกล้งตัวเอง
เขาไม่ได้ไหว้แบบว่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์เขาไหว้กับพุทธคุณ
ค่ะอืม
พระพิฆเนศอะไรแบบนี้
อืม นะคะ ก็สบายใจได้นะ พี่ๆชาวเน็ตนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ <chuckles> เออ